ครับวันนี้กระทรวงพม.นะครับเรามาหยิบยื่นโอกาสแล้วก็หาทางแก้ปัญหาร่วมกันกับพี่น้องคนไร้บ้านนะครับการให้บริการวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกบัตรประชาชนทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับการดูแลเรื่องสุขภาพหรือแม้แต่ด้านหลังของผมครับการให้บริการการตัดผมนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับชีวิตประจำวันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งดังนั้นนี่คือหนึ่งในหลายๆมิติครับที่กระทรวงพม.เราเร่งทำงานกันเพื่อช่วยแก้ปัญหาแล้วก็บรรเทาครับความเดือดร้อนของพี่น้องคนไร้บ้านและหวังเป็นอย่างยิ่งครับเราจะทำให้พี่น้องคนไร้บ้านเป็นคนมีบ้านครับ